ครับ ตรงนี้เขาเรียกวัดอะไรพ่อ
วัดสุโธนมงคลคีรีแปลว่าเฉพาะสุโธนมงคลคีรีก็แปลว่าเป็นตั้งอยู่บนภูเขาคีรีภูเขา สุโธน มงคลเป็นวัดที่มันสร้างใหม่เมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นเอง เป็นพระ พระอารามเออไม่ใช่เป็นพระอารามพระอารามคือพระอารามหลวงนี่เป็นวัดที่ทำเรียนศิลปะแบบ พม่า เห็นไหมจะเห็นรูปทรง โดยเฉพาะพระพุทธรูปที่มองเห็นนี่เป็นรูปเป็นลักษณะของพม่าชัดๆในผู้หญิง
อ๋อเหมือนพม่าดูรูปเขาเรียกว่า อะไรหลวงพ่ออะไรนะพ่อ
หลวงพ่อตาหวานเพราะว่า
หลวงพ่ออืมหลวงพ่อ
ดูพระเนตรนะมีพระโขนงคิ้วดูแล้วเต็มเป็นผู้หญิงเลย
ครับ
แล้วก็พระโอษฐ์ก็ตาปากแดงใช่ไหม
เออปากแดง
ลักษณะนี้ของพม่าทำของไทยเราไม่มี
ครับ
อ่านี่ก็เป็นพระพุทธรูปที่เขาได้ชื่อว่าตาหวานเป็นพระผู้ปางสายญาติ
อืม ครับ
สายญาติเป็นว่านอนตะแคงขวาเบื้องขวา
ครับ
พระหัตถ์พระหัตถ์จะเหลื่อมไหมมะเหลื่อมพระหัตถ์ท่านดูนี่พระหัตถ์จะไม
โอ่
เท่ากับพระหัตถ์
้
แล้วก็ตะแคงเบื้องขวาโดยเอา
ขวา
พระหัตถ์หนุนพระเศียร
ครับ
พระ พระหัตถ์ที่ลงพระหัตถ์ขวาหนุนพระเศียรพระหัตถ์ซ้ายจะทาบยาวมาตามพระวรกายตามพระองค์
อืม ครับ ครับ
ลักษณะสวยงามโดยเฉพาะจีวรนี่ทำสวยงามมากนะ แล้วก็ไอ้ วิหารต่างๆที่มองเห็นเป็นเจดีย์เป็นอะไรเนี่ย
ก็ทรง
มีรูปช้างมีอะไรปรากฏ
ทรงทรงพม่าหมดเลยว่าเนี่ย
พม่าหมดเลย
โอ้
ทั้งหมดเนี่ยเป็นศิลปะแบบพม่า
พม่าแม้ก็สิงห์ก็ยังเป็นพม่าเลยเนี่ยสิงห์
เพราะอะไร สิงห์ก็ใช่สิเรียนศิลปะแบบพม่าไม่ใช่วัดไทย
อ๋อ
แต่ว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาสวยงาม
ครับ
มีเนี่ยมีสิงห์อยู่ สองตัวเนี่ย มีรูปสิงห์อยู่สองตัวแล้วก็มีพระพุทธรูปด้านหน้านี่เป็นพระพุทธรูปที่
อืม
ฝั่ง ประทับนั่ง ใต้พญานาคมุจลิน
อ๋อ
พญานาคมุจลิน
ครับ
ปะซึ่งเป็นปางของวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์
อืม
แล้วก็
โอ้ยาวมากเลยนะพ่อเนี่ย
เออแล้วก็สองตัวนี้เป็นพวก เทวดาแบกนาค ไปไป
พระไสยญาตินี่ความยาวน่าจะถึงไหมสัก สามสิบเมตรสี่สิบเมตรนะพ่อเนี่ย
อืมได้เพราะว่า
ยาวมากเลย
อยู่อยู่ไกลเป็นสูงมากแล้วสวยมากสีจีวรจะเหลืองอลามเลย แล้วมีชายจีวรยังมีขีบอีกนะ
ครับ
มีขีบลวดลายสวยงามมาก
ครับ อ่าลวดลาย อืม
เห็นไหมแล้วจีวรที่กีบตรงสังกติเนี่ย
ครับ
พับเป็นริ้ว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 ลวดลายคือทำองค์เนี้ยงาม
ครับ
แต่งามลักษณะแบบพม่า
พม่า
เป็นลักษณะรูปผู้หญิงมากกว่า
ครับแล้วพระอุโบสถเนี่ยข้างบนก็ทำยังไงเราดูที่ยอดนะพ่อ
เออก็รูปก็รูปทรงเป็นปราสาทมีรูปมีหางหงส์มีตัวหงส์ศิลปะของพม่านี่จะมีหงส์เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อมีหงส์ครับ
ตัวหงส์อยู่ หงส์อยู่แม้แต่เสาหงส์ก็เป็นของพม่า
ครับ
วัดไหนแต่ก่อนมีเสาหงส์นะรู้เลยไปมีของพม่า อ่า เราจะมียอดฉัตรอยู่เนี่ย เยอะแยะแบบแบบถ้าถ้าไปเที่ยวพม่านะ อ่า
ดูยอดแหลมๆนี่ยอดเยอะเลย
ช้างเช เออช้างทรงแล้วก็เป็นพวกช้างรูป ทรงเทวดาทรงเป็นช้างเอราวัณบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ได้ทำสามเสียน พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณใช่ไหม
ตรงนี้เป็นรูปอะไรพ่อเนี่ยเรือหงส์หรือเรืออะไรเนี่ย
ไอ้รูปนี้เป็นรูป หงส์สัญลักษณ์ของของพม่าแต่ว่า ไอ้ตรงหัวนั้นเป็น รูปช้างโคช ไอ้โคชลักษณ์เนี่ย มันมีงวงมีงายไหม
อ๋อ
เออแต่ตัวนั้นเป็นหงส์แล้วปีก ปีกมีสาม สามชั้น ปีกสามชั้นหางหงส์
อ๋อ
สวยงามมาก แต่ว่า
หัวนี่เป็นช้างใช่ไหมครับเนี่ย
หัวหัวถ้าเป็นช้างนะ เออตรงเสียนน่ะเสียนน่ะเป็นช้าง
เขาเขาเรียกอะไรหงอะไรคดจะหงส์เหรอพ่อ
ขชะก็แปลว่าช้าง
อ๋อ
ไอ้นี่ก็ศิลปะ ของเขานั้นมีพัดเพชร แต่ละปัดบางศูนย์บางแทรกฉัตรอะไรนี่เอามาประดับให้มันเกิดความสวยงามมันนะ
อืม
รวมทั้งไอ้ แจกันนู่นที่ปักดอกพุ่มดอกไม้นั่น นะ ก็เป็นการสร้าง เพื่อความสวยงามประดับ แต่ลุงทองล่องชาติเป็นสีทองยังสดใส ท่านก็มาชมแล้วกันเนี่ยเนี่ยมีปีกกี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชั้นเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชั้นเนี่ยปีกเจ็ดชั้น หางหงส์ก็กำลังแพนสวยเหมือนกับหางนกยุง นะ
โอ
เป็น้กึ่ง
สวยมากเลย
เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์นะ
ครับ
สัตว์อย่างนี้สัตว์ที่พิสดารนี้เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ อันนี้ก็ทางเข้าวัดเนี่ย
อ๋อไอ้ไอ้
แต่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่สนใจอยากจะมาชมวัดสุโธนมงคลคีรีก็เข้ามาชมได้นะครับอยู่ที่ อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ ซึ่งไม่ไกลนักการคมนาคมสะดวกอยู่ใกล้ทางหลวง ทางวัดก็จัดไว้ซะ
ไอ้ไอ้คด พ่อไอ้คดเจ้าหงส์เนี่ยมันเป็นสัตว์ในหิมพานต์เนี่ยพ่อเนี่ย
ใช่ละสัตว์หิมพานต์พวกโคชสีโคชสีคือเป็นราชสีผสมช้าผสม
อ
สมื
ม
สิงโต
อ๋อ
คชะก็คือช้างสีหะคือสิงห์
ครับ
ผสมมีงวงมีงาคล้ายคล้ายช้างแต่ว่ามีหัวมีเขี้ยวอะไรส่วนเหมือนสิงโตก็เรียกโคชสี ถ้าคชะคชาอะไรก็ช้างเฉยๆเพราะงั้นนี่อันนี้มีงวงอย่างเดียวยังมีงวงมีงา
อืม
ก็เป็นรูปช้าง แล้วก็มีมงกุฎ มันมาใส่มงกุฎด้วยแต่เรียกว่าเป็นเป็นที่ทรงของพระพรหมพระพรหมนะ
โอ้ ข้างหน้ามีมงกุฎด้วย ครับ
สัญลักษณ์ของพระพรหม จึงในศาสนาพราหมณ์นะเรียกพระพรหม
อืม
อืม
โอ้สวยมากเลยพ่อดู
เออเนี่ยเดินดูรอบๆแล้วกัน ดังแจ กันที่เขาทำพุ่มดอกไม้ทองมันเนี่ย
อ๋อแจกันมีสีด้านเลยเนี่ย
อ่า พุ่มดอกไม้ทอง
ครับ
ไอ้ตัว สัตว์ประหลาดของเขาเนี่ย
<laughs> อันนี้สัตว์อะไรพ่อเนี่ย
จิ้งเหลนหรืออะไร
อ๋อ ไม่ใช่หงส์ไม่ใช่ไม่ใช่สิงห์นะ
จิ้งเหลนหรือตุ๊กแก ตุ๊กฮะ
อันนี้ไม่ใช่สิงห์นะพ่อเนี่ย
เออใช่ละสิงสิงหมอบ
โอ้สิงห์หมอบ
สิงหมอบ ลักษณะเหมือนกับตุ๊กแกตัวมันยาวไป ตัวมันยาวมีหางมีอะไร
โอ้สิงห์สิงห์หมอบแต่ดูเหมือนเหมือนกันอืมครับ
เออแต่ว่าสิงหมอบ แต่ตัวยาวแต่หน้าเป็นสิงหน้าเป็นสิงโตนะ
ครับ
อ่ะ เดินมาทางนี้ก็ได้ นี่จะเห็นว่าด้านหน้าเป็นอย่างนี้ ด้านหน้าเห็นไหมงวงจะ งามเหมือนกับ พญาช้างเหมือนกัน
โอ้
แล้วมีหลุดเออแล้วหูโบก
เนาะ
สะบัด
ครับ
แล้วก็มีระฆังลูกเด็กๆอยู่ที่ปลายหูเวลาต้องลุมก็ดังกรุงกริงกรุงกริง
อ
ฟังแล้วมันืเพราะสนอโสดดีพิลึก
ม
มันน่าดู
อ๋อ
สีสันก็สวยเต็มทองระยิบระยับเลยที่เวลาพระอาทิตย์ขึ้นส่องแสงจะวาบเลย
เออ
เป็นลงทุนอย่างมหาศาลเลยเนี่ยก็จะสร้างขึ้นมาได้แต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ย
ครับ
ต้องใช้ฝีมือช่าง ฝีมือช่างก็ต้องเป็นฝีมือช่างที่มีความรู้เรื่องศิลปะ ของ พม่าด้วย จะเห็นว่าท่อนไม้ของเขาที่มาทำเป็นซุงท่อนใหญ่ๆ
โอ
ท่อน้ ท่อนท่อนซุงที่ตัดไว้ยังเหลือส่วนที่ดี
โอ้นี่ไม้ต้นสักเออต้นไม้สักเลยเนี่ย
ต้น ต้นสักต้นสักซุงต้นสัก ที่มันใหญ่ที่สุดเลยเนี่ย
โอ้ต้นใหญ่มากเลยเนี่ย
อืมซึ่งมันยังมีไปทำประโยชน์อะไรได้เยอะถ้าทำไปเรื่อยไปกระดาก็ได้หลายยกนะ
ครับ
เออไอ้นี่ รูป เทวดาก็ศิลปะพม่าไหม
ครับ
แบกพญานาค แบบนี้ไม่รู้ประวัติความเป็นมา แต่ก็ทำเพื่อประดับให้ความสวยงามแขวนป้ายระฆังเห็นไหม
อืม ครับ
หามระฆังโดยพญานาคเป็นคาน พญานาคเป็นคานแต่ไอตัวตรงกลางคือแบบกังสดาล
ครับ
กลางแบบกังสดาล มองทิวทัศน์ทางนู้นก็เช่นเดียวกันเป็น ศาลาอีกหลังหนึ่งไม่ยอด
โอ้ทางนี้ก็สวยนะพ่อนี่
เออเห็นไหมนับดูสิปีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชั้นปีกเจ็ดชั้น
โอ้โห
ซึ่งธรรมดาพญาหงส์ก็มีปีกชั้นเดียว
ครับ
ที่ปีกเจ็ดชั้นและหางดูที่นี่ ที่ลำแพนมาหางล่างก็มีเหมือน เหมือนเหมือนนกยูง
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เหมือนนกยูงเพียบแต่ข้างบน ไม่ใช่ แต่ลำแพนเป็น
ลำแพน
เออเป็นลักษณะลำแพน
หัว หัวมีงวงเหมือนช้างเลย
เออแล้วยังมีไอ้
อ๋อ
ลมขึ้นไปอีก เนี่ย ก็ไม่ใช่ศิลปะไทย เป็นศิลปะพม่าเท่านั้น
เป็นศิลปะ พม่าอืม
เออพม่า หรือศิลปะล้านนาทำได้
ครับ
ไอเนี่ยถ่ายรูปนี้ใกล้ๆพระโสภีตะพูกนั่นนะ
โอ้สวยมากเลย
พระ พระเหลื่อมเท้าเท้าไม่เท่ากันไม่ระวางอย่างนี้เรียกว่าปางไสยญาติ
ครับ อ๋อนิ้วนิ้วเท้าพุทธเจ้านี่เท่ากันเลยใช่ไหมพ่อ
เอ่อเท่ากัน
ความหมายเป็นยังไงครับพ่อเนี่ย ที่นิ้วเท้ายาวเท่ากันเลยดู
เป็น พุทธลักษณะของท่านมหาปุริลักษณะของพระพุทธเจ้า
อ๋อ ครับครับครับ
ที่อืม
เป็นลักษณะของพระพุทธเจ้าเลยนะครับนิ้วเท้านี่เท่ากัน
โดย ใช่ของของพระตถาคตโลกเลย พระศาสดาโลกเลยซึ่งไม่มีบุรุษใดเสมอเหมือน
อ๋อ ครับ
ในสามโลกเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ตรงคอมีป้องประสอนะป้องคนมีบุญเนี่ย
อ๋อมีป้องอยู่
มีสามป้อง
สามป้อง
แล้วตรงไอ้พระไอ้นั่นพระอุณหภูมิ ตรงระหว่างคิ้วนะขึ้นไปในอุณหภูมิ
อ๋อระหว่างคิ้วหน้าผาก
เออสีทองสีทองสีน้ำเงินตรงกลาง
สีทองครับ
แล้วก็จังกรอบพระเศียรนี่ก็เป็นกรอบมงมงกุฎเนี่ย
โอ้
เครื่องศิลาภรณ์ศิลาภรณ์เครื่องประดับพระเศียรเนี่ย
คือพระ อืมครับครับครับ
จะทำแบบนั้นแต่พุทธเจ้าจริงไม่มีเครื่องประดับ
โอ
พวก้ อาภาภรณ์อะไรทั้งสิ้นนะ
ครับ
ของไทยและพระพุทธรูปที่เราเห็นวัดนองพระสายญาติ
อืมไม่มีเครื่องประดับจะมีเฉพาะของพม่าใช่ไหมพ่อ
จะจะไม่มีเพราะว่า เออเพราะหน้าตาเขาจะเป็นผู้ผายแววพระเนตรแห่งความเมตตาแต่มันลักษณะเป็นผู้หญิงเป็นลักษณะผู้ชายลักษณะสมบูรณ์
อ๋อ ครับ คล้ายๆกึ่งกึ่งผู้หญิงไหม <laughs> ดูปากแดง
งานนี้ผู้หญิงมีริมพระโอษฐ์ริมพระโอษฐ์นี่สีแดงทาสีแดงคิ้วพระเนตรมีคิ้วพระโขนง
เออ คิ้วดำเลย
เออมี
ขอบตามีขนตาดำ
คิ้ว คิ้วขนงโค้ง
อืม
ลักษณะเป็นผู้หญิง
ครับ
อ่อนช้อยมากเพื่อเพื่อความสวยงามอ่ะ
ครับ
จีวรอย่างนี้ก็ไม่มีเหมือนกับจีวรห่มไปเนี่ย
เอ่อมีริ้วเป็นดูสิ
เออ เป็นเออมีริ้วเป็นเป็นริ้วเป็นอะไรสวยงามแสดงว่าศิลปะเขาสวยแล้วดูในความสวยงาม
สวยงาม ครับ
อย่างนี้ก็พระ
อันนี้นี่พระนาคปก
เออพระนาปก